สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็เป็นสูตรที่นะ MIT Integration Bee ต้องรู้นะสูตรของ Leibniz นะ d by dt นะของการอินทิเกรตจาก a ถึง b fxt dx นะอินทิเกรตเทียบกับ x นะอินทิเกรตและแทนค่า x ด้วย a แทนค่า x ด้วย b ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันของตัวแปร t นะเพราะ d by dt ก็คืออนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้เทียบกับตัวแปร t นะทางด้านขวามือนะ curl f by curl t นะก็แปลว่าหาอนุพันธ์ย่อยก่อนนะหาอนุพันธ์ย่อยเสร็จแล้วก็อินทิเกรตเทียบกับ x นะแทนค่า x ด้วย a แทนค่า x ด้วย b นะด้านซ้ายด้านขวามีค่าเท่ากันนะพูดง่ายๆก็คืออนุพันธ์กับอินทิกรัลนั้นนะสลับที่กันได้นะมาดูเงื่อนไขว่านะเมื่อไหร่จะสลับที่กันได้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะตัวนี้ก็คือ curl f by curl t นะสัญลักษณ์อนุพันธ์ย่อยนะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเหมือนกัน บนบริเวณที่ครอบคลุมนะช่วง ab แล้วก็ช่วงนะของตัวแปร t ก็ให้เป็น ที หนึ่ง ถึง ที สอง นะพูดง่ายๆก็คือฟังก์ชันต่อเนื่องนะแต่เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องในเรื่องของสองตัวแปรนะถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะก็จะได้ว่าอนุพันธ์กับการอินทิเกรตสลับที่กันได้นะแต่ด้านนี้ d by dt แฝงความหมายว่าอินทิเกรตเสร็จแล้วเหลือเฉพาะตัวแปร t เท่านั้น ตัวนี้ใช้สัญลักษณ์เป็น curl f by curl t แฝงความหมายว่าตอนนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันสองตัวแปร diff เทียบกับ t ก่อนมอง x เป็นค่าคงตัว เสร็จแล้วก็อินทิเกรตนะเพราะฉะนั้นถ้าพิมพ์สัญลักษณ์ curl by curl t ไม่ถนัดนะตัวออ่างนี่แหละนะอาจจะใช้เป็น f subscript t ก็ได้นะก็แล้วแต่ภาษาตำราที่จะใช้กัน กรณีนะลิมิตเป็นตัวแปรนะ a อาจจะเป็นฟังก์ชันของ t b อาจจะเป็นฟังก์ชันของ t นะสูตรนี้ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วในคลิปหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าแปดนะสนใจกรณีลิมิตเป็นตัวแปรนะจะมีสูตรเป็นอะไรนะ Leibniz integral rule นั่นนะถ้าลิมิตเป็นตัวแปรนะจะมีบวกลบอะไรอีกสองเทอมเพิ่มเข้ามาสนใจก็ไปดูคลิปหมายเลข หนึ่งหนึ่งห้าแปดนะ ตอนนี้มาดูการพิสูจน์สูตรของไลบ์นิซในคลิปนี้กัน ในคลิปก่อนหน้านี้นะ คลิปหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าหก พิสูจน์โดยใช้บทนิยามของลิมิต นะ มีการอ้างถึงเดลต้าเอปซิลอนนะกำหนดเอปซิลอนเป็นค่าใดๆเลือกเดลต้ายังไงจึงจะดี ก็อธิบายไว้ในคลิปหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าหก ในคลิปนี้เนี่ยนะสำหรับนะสาขาที่ไม่เน้น pure math นะ ก็มาดูข้อพิสูจน์นะที่ง่ายลงกว่า อ้างเดลต้าเอปซิลอนกันนิดหนึ่งนะ ถือว่าตัวนี้ก็ง่ายกว่าในคลิปหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าหกนะสาขา pure math นะหรือไม่ใช่ pure math สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูได้ อนุพันธ์นะ อันนี้อินทิเกรตนะอย่าลืมนะตัวนี้อินทิเกรตเสร็จแล้วถือว่าเป็นฟังก์ชันในเทอมของตัวแปร t ลิมิต h เข้าใกล้ศูนย์นะตัวนี้มองเป็นฟังก์ชันของตัวแปร t ก็นะค่าฟังก์ชันนะที่จุด t บวก h ลบทิ้งด้วยค่าฟังก์ชันที่จุด t หารด้วย h นี่คือบทนิยามของอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร t นะ h เป็นตัวหารดึงไว้ข้างหน้า นะสองพจน์นี้ลบกัน อินทิเกรตผลต่างเท่ากับผลต่างอินทิเกรต บรรทัดนี้กับบรรทัดนี้มาจากคุณสมบัติของการอินทิเกรต ค่าคงตัว จับเข้ามาหารได้ บรรทัดนี้ก็ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะ ถัดไปนะ ลิมิตนะสลับที่เข้ามาในอนุพันธ์ได้นะ ก็อ้างฟังก์ชันต่อเนื่องนี่แหละนะ จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้สลับที่ได้ก็อ้างเรื่องของฟังก์ชันต่อเนื่องนะแต่จะไม่ลงละเอียดถึงขั้นลิมิตผลบวกรีมันนะ เหตุผลที่เขาอ้างคือฟังก์ชันต่อเนื่อง นะ อนุพันธ์ย่อยมีค่าตัวนี้ก็คือ curl f by curl t นั่นเอง นะก็แปลว่านะ ถ้า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะ อนุพันธ์ย่อยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องมีค่าก็ อนุพันธ์กับการอินทิเกรตสลับที่กันได้นะ อินทิเกรตก่อนเรียบร้อยแล้วหาอนุพันธ์ทีหลังหรือ หาอนุพันธ์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วอินทิเกรตทีหลังมีค่าเท่ากัน นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของนะ Leibniz rule ก็มีคลิปให้ดูอยู่สามคลิปนะ พิสูจน์โดยใช้ delta epsilon นะ พิสูจน์โดยใช้นะลิมิตธรรมดาในคลิปนี้นะแล้วก็กรณีที่ลิมิตของการอินทิเกรตเป็นฟังก์ชัน at bt ก็มีพิสูจน์ให้ดูแล้วสนใจก็ไปดูได้นะเอาละเนื้อหาในคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แหละนะสวัสดีครับ